เจ็ดจีเข้าข้าวตำไส<า>้สองความด้วยกนมาให้กลางวันเป็นรุ่นปู่ตู่เนาะตู่จะมีกอันป่ากันอ่าคือเก่าน้มาล่าท่าลูกไปดูลูกไปดพลูกไปดูลูกไปดู มาลุงสอันันมากดเพังเเหงาเยยังยขอเบาเราสดัพัฟังเงกเอเออสาแล้วเอาให้สิเห้หน่อยเดกก็ไับเครชบาเยับเอชบ้านสามายมอเตอร์มอันม้วนเฮ้าเข้าตีตัวมาต้ A mũi chiến, a mũi chiến, có chiến thắng của nó nữa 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 อ่าส่งเข้าเข้า ừ. ที่เป็นคนอยู่แล้เจ้าไปหาควายข้าวโคกบอกจกเชือแล้วเขาบอก เอาบรวล้วเ้าันง่ามเ่้านเืองเท่กับฝนตกใส่ใหม่เปลืองซุ่มเนี่ยหัวจมูกเลยรับเสียเนาะเนาะ งูปูใหญ่ไปเลยงูปูใหญ่ไปเลยพอเพราะเช่นนี้เห็นอย่างนี้รอดคือรอดมีม้อยเม็ดเม็ดมีมีม้อยหมดลองมัดลองมัดติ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 ด ลูกเป็นลูกล้านแบบน้ไปแอบนอะไกัเนบอกองกินเต้บหู้มันใหญหน่อยร้นะพูดอะบรได้นะเดี๋บวเดี๋ยวเนาะบอกบอกบอกา bởi vậy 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 bởi vậy